คูโบต้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ครับ ตัวรถพร้อมกับหางตัดหญ้าราคาเพียง สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ จัดส่งฟรี สามร้อย กมครับ นี่ตัดในหญ้าแบบรกๆได้เลย สวัสดีครับ จากนัดนะครับ วันนี้นะครับนัดมีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่เหมาะสำหรับงานสวนนะครับ หรือว่างานเกษตรเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับพวกสวนยางสวนปาล์มนะครับ สวนทุเรียนช่วงนี้นะครับกำลังฮอตเลยสำหรับใครที่หารถพร้อมกับหางตัดหญ้านะครับ พร้อมกับชุดใบดันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นคูโบต้านะครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับ ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ เป็นสองเพลา โฟร์ wheel ครับ ดีกว่าเราไปซื้อรถตัดหญ้านะครับ เอฟ ซี นะ ตัวนี้ผมแจ้งไว้ก่อนเลยว่าดีกว่าเราไปซื้อรถตัดหญ้า เพราะว่ารถตัดหญ้าเนี่ยมันใช้ได้แค่ฤดูกาลเดียวนะครับ แต่อันเนี้ยพอหมดช่วงฤดูตัดหญ้านะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นพวก หางฉีดยานะครับ หรือว่าใส่เป็นหางพรวนก็ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับราคาเพียง สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ ผมจัดส่งให้ฟรี สามร้อย กมเลย มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี หกห้า นะครับ ใช้งานอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ชั่วโมงการทำงาน นะครับ รถสวยมากนะครับ รถสวยมากนะครับ สภาพสี สภาพ body เปลือกเดิมๆเลยนะครับอ่ะคลิปก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้ติดชุดใบดันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ผมเอาชุดใบดันนะครับเนี่ยมาติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่นุนะครับ นุรถไถมือสองมากๆนะครับ ที่นะครับแบ่งปันชุดใบดันให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดใบดันของรถพี่เสนาหอยนะครับ ก็จัดมานะครับ ใส่กับตัวนี้เลยนะครับ กับ บี ยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับใครที่ชอบรถราคาเล็กๆเล็กๆนะครับ แล้วก็ราคาประหยัดประหยัดนะครับ ผมแนะนำตัวนี้นะครับ คุณได้รถที่ปีใหม่นะครับ แล้วก็ได้เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนอะไรต่างๆ ครบเลยนะครับ ตัวนี้สภาพถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ รถประมาณ เก้าสิบ เจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับให้พี่ซี่นะครับทดสอบระบบนะครับ ให้กับลูกค้า เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ รถปี หกห้า นะครับ ใช้งานอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ ราคาเพียง สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่า อย่าลืมใส่ โฟร์ wheel นะครับ อ่า นิ่มครับ ติดแล้วนะครับ โฟร์ wheel ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น โฟร์ wheel นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกคันเร่งนะครับ ระบบเกียร์จะเป็น เก้า เกียร์เดินหน้านะครับ สาม เกียร์ถอยหลัง มีเกียร์ low เกียร์ high เกียร์มีเกียร์ low มีเกียร์กลาง แล้วก็มีเกียร์ว่าง เกียร์ high นะครับ ส่วนรอบ พี ที โอ เก้าร้อยแปดสิบ กับ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ วันนี้ชัดเจนครับ รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามนะครับ หรือเข้ามาดูรถได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับ เก้าเกียร์เดินหน้านะครับ สามเกียร์ถอยนะครับ ก็เดี๋ยวไปตัดหญ้าให้ชมครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ power นะครับ อ่า ก็ขับมือเดียวมือเดียวได้สบายๆครับ ตัวนี้จะเป็นหางตัดหญ้าใหม่นะครับเป็นหางตัดหญ้าใหม่พร้อมยอยปั่นแบบ slip clutch นะครับเป็นหางตัดหญ้าใหม่พร้อมยอยปั่นแบบ slip clutch นะครับ นี่ครับตัดหญ้าให้ชมเลยครับ คุ้มๆนะครับได้พร้อมกับหางตัดหญ้าใหม่เลยนะครับตัวนี้นะครับก็ราคาก็คุ้มๆนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบพร้อมนะครับนี่ตัดหญ้าได้รกๆๆเลยครับอ่ามีเกจหน้าแล้วก็สามารถดันนะครับอ่าดันให้หญ้ามันล้มก่อนได้นะครับแบบนี้นะครับ อ่า เนี่ยครับระบบถือว่าพร้อมใช้ครับแล้วก็ขาสกีตัวปรับตัดหญ้าเราเนี่ย สามารถปรับได้ถึงสามระดับเลย คูโบต้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ครับตัวรถพร้อมกับหางตัดหญ้าราคาเพียง สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับจัดส่งฟรีสามร้อยกมครับนี่ตัดในหญ้าแบบรกๆได้เลยนะครับหญ้ารกๆหน้าหญ้าหนาๆสู้ได้เลยครับตัวนี้นะครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาดูงานดันครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ ครับ อ่า ตัวรถพร้อมหางตัดหญ้าครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ งานดันนะครับสองเพลาโฟร์วิวครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ เนี่ยครับระบบโฟร์วิวใช้งานได้ปกติครับเครื่องเกียร์ดีนะครับรถสภาพ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับรถสามร้อยห้าสิบชั่วโมงการทำงานนะครับใครที่สนใจก็สามารถมาดูรถมาทดสอบระบบกันได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ เดี๋ยวเรามา เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับมาดูเครื่องยนต์มาดูไมล์ชั่วโมงครับอ่ะเปิดเครื่องขึ้นพี่สิ สามร้อยนะครับสามร้อยห้าสิบชั่วโมงการทำงาน นะครับสามร้อยห้าสิบชั่วโมงการทำงานครับ อ่าเครื่องสวยๆเลยครับอ่า เครื่องสวยๆ mark เดิมๆนะครับดูน้ำนะครับไม่เคยแกะนะครับ คิว ซี เดิมทุกจุดนะครับอ่ารถสามร้อยชั่วโมงนี้ถ้าแกะก็ไม่ใช่แล้วครับอ่านี่ครับเปิดได้ไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูเครื่องยนต์นะฮะ วันนี้แบบรีวิวแบบชัดเจนเลย อ่าชัดเจนนะครับเครื่องไม่หลวมไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีกับคูโบต้ารุ่น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ครับ